ไฮ Tamago เองครับก็เมื่อวานนี้เนี่ยได้มีการประกาศการ์ดใหม่จากแพ็ค Roar of the Godwyrm ออกมาเนาะซึ่งเป็น Mini Expansion นะครับที่จะมาในวันที่ 18 หรือ 19 แถวๆนั้นเนาะซึ่งเขาบอกว่าวันที่ 18 นี้เนี่ยมันจะ dump ลง Shadowverse Portal ใช่ปะก็ใกล้ๆนั่นแหละประมาณที่ 19 นะครับก็จะเข้าสู่ Mini Expansion พอดีเนาะซึ่งเราก็มีเวลาอีกประมาณ 4-5 วันนะครับที่จะ เต็มตัวเนาะแล้วก็ไอตอนนี้เนี่ยเขาก็ spoil ออกมา 2 ใบนะครับนั่นก็คือมาซามุเนะเป็น Legend Dragon นะครับเป็น reprint ด้วยแล้วก็เป็นฟีน่า reprint อีกใบหนึ่งนะครับที่เป็น neutral เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูฟีน่าก่อนดีกว่านะครับฟีน่าเนี่ยเป็น cost 3 stat 33เป็น neutral เป็น Gold Evo เป็น55เนาะ Fanfare บอกว่าจะให้ text leader อีกฝั่งเนาะจนกว่าจะจบ turn เขานะครับทำให้การ heal ทุกอย่างของเขาเนี่ยเหลือแค่1นะครับแล้วก็ตอนที่นางชนอะไรสักอย่างไปเนี่ย clash เนาะจะบวก stat 20นะครับแล้วก็ตอนที่ evo มันจะมีเทคที่สามารถสั่งทำลายอะไรก็ได้ได้ใบหนึ่งเนาะก็คือ enemy follower หรือ amulet ก็คือทำลายได้หมดเลย ก็ในส่วนของ text Fanfare เนี่ยมันจะไปเหมือนกับเซเลสแมกนาของเนโคเนาะเซเลสแมกนาของเนโคที่มาตอนแพ็กไออีเทอร์นอนอะไอใบเนี้ย นะครับใบเนี้ยเนาะที่เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยเนาะแล้วก็มันมาเป็น neutral รอบนี้เนี่ยทำให้ทุกคนสามารถที่จะ set lethal ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเขาก็ฮิวหนีเราได้ลำบากขึ้นอ่ะแล้วก็แบบถ้าเกิดว่าเรามีท่าปิดใหญ่ๆใน turn หน้าก็ลงไปนี้ไปก่อนเนาะแล้ว turn ถัดไปก็ใช้ท่าปิดของเขาตูมอีกฝั่งก็ตายเพราะว่าฮิวหนีไม่ได้อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ในส่วนของ Tech Clash เนี่ยมันก็ทำให้เรา trade ตัวใหญ่ได้ด้วยเนาะ trade ตัวใหญ่อีกฝั่งตายได้ตัวหนึ่งด้วยนะครับที่มันตูดไม่เกิน7อะนะแล้วก็ ตอนที่ EVO แล้วเนี่ยมันก็สั่งทำลายอะไรก็ได้ใช่ปะก็ทำลายพวกกันแตกอะไรพวกนั้นได้อะอย่างเช่นไอ้ถ้าเกิดว่าเราไปเจอรอยอนใช่ปะมันก็จะมีไอ้อะไรนะ Victory Blader ใช่ไหมไอ้ Victory Blader จาก อันเนี้ย ของกอยอนนะครับที่ลด damage ลงได้อะไรเงี้ยก็ฆ่า Victory Blader ทิ้งหรือว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอ อะไรนะของเนมิซิสใช่ปะก็จะมีใบนี้ที่สามารถเสกกันแตกออกมาได้ใช่ปะก็เอาฟีน่าเนี่ยออกมาระเบิดใบนี้ทิ้งได้อะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับฟีน่าใบนี้เนี่ย ซึ่ง ตัวฟีน่านี้เนี่ยมันส่วนตัวแล้วนะผมรู้สึกว่าผมอยากได้ไอ้ text หลัง EVO เนี่ยเป็น Banish มากกว่าเนาะเพราะว่าการที่มัน Banish ได้เนี่ยมันจะทำให้เรา clear round พวกการ์ดที่มันมี last word ได้ง่ายขึ้นเนาะแต่ว่ามาเป็น Destroy ก็ไม่ได้แย่นะครับมาเป็น Destroy ก็ไม่ได้แย่เนาะก็สำหรับฟีน่าเนี่ยผมค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับค่อนข้างที่จะโอเคอยู่สำหรับทุกอย่างที่ให้มาเนาะแต่ติดอย่างเดียวก็คือผมอยากได้เป็น Banish นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูมาซามุเนะกันต่อเลยดีกว่าเนาะมาซามุเนะ One Eye Dragon นะครับเป็น cost 2 stat 22 Evo เป็น 44เนาะมี Bane เหมือนกับของเดิมเลยนะครับ ก็บอกว่าตัวมันเนี่ยมี Fanfare ที่บอกว่าถ้าติด Overflow เนาะมันจะ ได้ Evo ฟรีแล้วก็ได้ Divine Shield ด้วยนะครับ ก็เป็น Auto Evo นะ แล้วก็ตอนที่เรา ramp ไปจน 10 mana แล้วเนี่ย leader ของเราก็จะได้เทคบอกว่าถ้าเกิดว่ามี follower ของเราไป trade ใส่ enemy follower จะยิง2 damage ใส่ enemy leader แล้วก็ เอฟเฟกนี้เนี่ยไม่สามารถ stack ได้แล้วก็จะอยู่จนกว่าจะจบแมตช์เนาะแล้วก็หลัง evo ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็มองว่าไอ้เทคหลังจากที่มัน ramp ไป10 mana เนี่ยมันดูเป็นของแถมซะมากกว่า เพราะว่าธรรมชาติของ Dragon นะมันไม่ค่อยได้ trade ชาวบ้านเท่าไหร่นะครับ คือมันจะเป็นสไตล์แบบ ramp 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 ตีหน้าหรือ ramp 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 แล้วก็เล่นท่าใหญ่อะไรประมาณนั้นซะเป็นส่วนใหญ่เนาะคือเราจะไม่ค่อยเจอ Dragon ที่ trade ชาวบ้านเลยนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ก็มันก็เอาไปเสริมกับ Burn Dragon ได้อยู่ เนาะเพราะว่ายิง2 damage เนี่ยมันก็โอเคดีแล้วก็เล่นกับโกเว่นได้ที่มันแบบบอกว่าจะไอมี amulet ที่เพิ่ม damage ได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ เหลือเวลาอีกประมาณเดือนครึ่งใช่ปะก่อนที่โกเว่นมันจะตกไปในแพ็กดีนาเซนเนี่ย ก็เดือนครึ่งก็เล่นกันให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนของ Tech Evo Free เนี่ยหลังจากที่ติด Overflow แล้วเนี่ย มันก็เอาไปเล่นกับไอ้อันนั้นได้ไอ้ Evo Dragon ได้เนาะก็ถ้าเกิดว่าในอนาคตเรามี Evo Dragon มาให้เล่นอีกรอบก็การ์ดใบนี้ก็น่าจะได้เอาไปใส่ใน deck แบบนั้นเนาะประมาณนั้นนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบมาซามุเนะเวอร์ชันนี้เท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันดู value มันไม่ค่อยแรงอะไรขนาดนั้นเนาะคือผมชอบมาซามุเนะเวอร์ชันเก่ามากกว่าไอ้มาซามุเนะที่บอกว่าไอ้ อะไรนะทำให้ทั้งบอร์ดของเราเนี่ยได้ rush แล้วก็ไอ้ไป trade ชาวบ้านแบบฟรีๆได้อะคือมาซามุเนะแบบนี้เนี่ยมันดู powerful มากกว่าในสายตาผมอะนะ แต่ก็สำหรับไปเวอร์ชันใหม่เนี่ยมาประมาณนี้มันก็ไม่ได้แย่นะครับมันก็โอเคดีเนาะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน ในอนาคตเนี่ยนะก็โอเคครับสำหรับการรีวิวในวันนี้เนี่ยก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ถ้าเกิดว่ามีการ์ดใหม่มาก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ